สถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาได้ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายวันที่ผ่านมาจากพื้นที่ฝั่งปอยเปตตรงข้ามอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วไปจนถึงแนวภูเขาและจุดยุทธศาสตร์สำคัญในเขตช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีเหตุปะทะและปฏิบัติการทางทหารที่เกิดขึ้นไม่เพียงสะท้อนถึงการเผชิญหน้าทางกำลังเท่านั้นแต่ยังส่งผลกระทบต่อความมั่นคงความปลอดภัยของประชาชนและบรรยากาศความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในระดับภูมิภาคจากรายงานภาคสนามกองทัพไทยได้เปิดปฏิบัติการตอบโต้เป้าหมายที่ถูกระบุว่าเป็นจุดซุ่มยิงและที่ตั้งกำลังฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่ปอยเปตหลังมีการใช้อาคารดังกล่าวเป็นฐานโจมตีเข้ามายังฝั่งไทยขณะเดียวกันในแนวชายแดนด้านตะวันออกเฉียงเหนือการสู้รบเพื่อยึดคืนพื้นที่สูงอย่างเนินหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดและเนินห้าร้อยได้ปรากฏภาพการปะทะอย่างดุเดือดพร้อมการเคลื่อนกำลังของยานเกราะและรถถังเพื่อสถาปนาการควบคุมพื้นที่คืนอย่างสมบูรณ์ท่ามกลางเสียงปืนและภาพการรบที่ถูกเผยแพร่ออกมาในเวลาต่อมาสังคมไทยกำลังจับตาถึงทิศทางของสถานการณ์ว่าจะนำไปสู่การคลี่คลายหรือการยกระดับความขัดแย้งข่าวชุดนี้จะพาผู้ชมไล่เรียงทุกประเด็นสำคัญตั้งแต่ปฏิบัติการภาคสนาม ข้อเท็จจริงจากฝ่ายความมั่นคงไปจนถึงผลกระทบที่กำลังขยายวงออกไปมากกว่าพื้นที่ชายแดนข่าวที่หนึ่งปฏิบัติการถล่มเป้าหมายฝั่งปอยเปตและเครือข่ายสแกมเมอร์ที่กลายเป็นฐานทหารสถานการณ์ฝั่งปอยเปตเริ่มทวีความรุนแรงอย่างเห็นได้ชัดหลังเกิดเหตุยิงโจมตีจากอาคารฝั่งกัมพูชาเข้ามายังพื้นที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วโดยฝ่ายความมั่นคงของไทยระบุว่าอาคารดังกล่าวถูกใช้เป็นที่ซุ่มยิงและเป็นจุดหลบซ่อนกำลังพลของฝ่ายกัมพูชาท่ามกลางพื้นที่ที่มีประชาชนอาศัยอยู่โดยรอบเหตุการณ์นี้ถือเป็นชนวนสำคัญที่นำไปสู่การตัดสินใจเปิดปฏิบัติการทางทหารอย่างเร่งด่วนจากการชี้แจงของกองทัพภาคที่หนึ่งระบุว่าหลังการตรวจสอบข้อมูลจากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพบว่าอาคารเป้าหมายจำนวนสองหลังในพื้นที่ฝั่งปอยเปตไม่ได้เป็นเพียงอาคารพาณิชย์ทั่วไป แต่มีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติในลักษณะของกลุ่มสแกมเมอร์ อีกทั้งยังถูกฝ่ายกัมพูชานำมาใช้เป็นที่ตั้งกำลังพลและจุดซุ่มยิง โดยก่อนหน้านั้นมีการใช้อาคารดังกล่าวเป็นฐานยิงอาวุธเข้ามายังฝั่งไทย ส่งผลให้ทหารไทยตกอยู่ในความเสี่ยงโดยตรง เมื่อสถานการณ์ชัดเจน กองกำลังบูรพาภายใต้กองทัพภาคที่หนึ่งจึงเริ่มปฏิบัติการตอบโต้ โดยมีการกำหนดเป้าหมายอย่างเฉพาะเจาะจง เพื่อทำลายขีดความสามารถในการโจมตีจากอาคารดังกล่าว ปฏิบัติการเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางวัน โดยฝ่ายไทยยืนยันว่ามีการล็อกเป้าหมายเฉพาะอาคารที่ผ่านการพิสูจน์ทราบแล้วเท่านั้น เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อพื้นที่พลเรือนโดยรอบ รายงานอย่างเป็นทางการระบุว่าการโจมตีสามารถสร้างความเสียหายให้กับโครงสร้างอาคารทั้งสองหลังอย่างมีนัยสำคัญ และหลังจากปฏิบัติการแล้วไม่ปรากฏการยิงตอบโต้กลับมาจากฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่ดังกล่าวอีก นอกจากนี้ ยังมีข้อมูลยืนยันว่าภายในอาคารเป้าหมายมีการติดตั้งระบบต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ ซึ่งสะท้อนถึงการเตรียมการด้านการทหารมากกว่าการใช้งานเชิงพลเรือนทั่วไป หลังภาพและคลิปวิดีโอของปฏิบัติการถูกเผยแพร่ออกมาในสื่อสังคมออนไลน์ ได้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง เพจด้านความมั่นคงหลายแห่ง รายงานตรงกันว่ากลุ่มสแกมเมอร์ซึ่งประกอบด้วยทั้งชาวจีนและชาวกัมพูชา ได้เร่งหลบหนีออกจากอาคารในพื้นที่ปอยเปต หลังการโจมตีเพื่อเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว กระแสความเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ส่วนหนึ่ง สะท้อนความไม่พอใจต่อพฤติกรรมของฝ่ายกัมพูชา โดยเฉพาะข้อกล่าวหาว่ามีการใช้อาคารในพื้นที่พลเรือนเป็นฐานทางทหาร ขณะที่อีกส่วนหนึ่งตั้งคำถามถึงผลกระทบในระยะยาว และความเสี่ยงต่อประชาชนบริเวณชายแดน ซึ่งกลายเป็นผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการเผชิญหน้าดังกล่าวด้านโฆษกกระทรวงกลาโหมของไทยได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมว่าฝ่ายไทยมีหลักฐานชัดเจนว่ากัมพูชาใช้พื้นที่หมู่บ้านและชุมชนของตนเองเป็นที่ซ่อนพรางกำลังและอาวุธรวมถึงใช้เป็นฐานยิงอาวุธหนักเข้ามายังฝั่งไทย พฤติกรรมดังกล่าวถือเป็นการละเมิดหลักสิทธิมนุษยชนและอนุสัญญาระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองพลเรือนในพื้นที่ขัดแย้งหนึ่งในประเด็นสำคัญที่ถูกหยิบยกขึ้นมาคือการตรวจพบการใช้อาวุธจรวดหลายลำกล้องในลักษณะที่มีการเคลื่อนย้ายเข้าไปในเขตชุมชน โดยฝ่ายไทยระบุว่ามีหลักฐานจากคลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นการนำยานพาหนะบรรทุกอาวุธเข้าไปจอดในพื้นที่หมู่บ้าน ก่อนจะใช้เป็นฐานยิงโจมตีข้ามพรมแดน การกระทำในลักษณะนี้ถูกมองว่าเป็นการนำประชาชนมาใช้เป็นเกราะกำบังทางทหาร ผลกระทบจากการปะทะในช่วงก่อนหน้ายังรวมถึงความเสียหายต่อพื้นที่การเกษตรและยุ้งข้าวของชาวบ้านในฝั่งไทยจากเหตุลูกระเบิดตกในบริเวณดังกล่าวนอกจากนี้ยังมีรายงานการสูญเสียกำลังพลของฝ่ายไทยหนึ่งนายซึ่งยิ่งทำให้บรรยากาศตึงเครียดและความรู้สึกของสังคมทวีความรุนแรงขึ้นกองทัพไทยยืนยันว่าข้อมูลและหลักฐานทั้งหมดที่ได้รวบรวมจะถูกนำเสนอในเวทีระหว่างประเทศเพื่อให้ประชาคมโลกได้รับทราบถึงพฤติกรรมที่ถูกมองว่าเป็นการละเมิดกติกาสากลของฝ่ายกัมพูชาพร้อมทั้งย้ำว่าการดำเนินการของไทยเป็นไปเพื่อการป้องกันตนเอง และมุ่งรักษาความปลอดภัยของประชาชนเป็นสำคัญเหตุการณ์ที่ปอยเปตจึงไม่ได้เป็นเพียงการโจมตีเป้าหมายทางทหารเท่านั้นแต่ยังสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างของอาชญากรรมข้ามชาติที่ซ้อนทับอยู่กับความขัดแย้งด้านความมั่นคงเมื่ออาคารที่เคยถูกใช้เป็นศูนย์กลางของเครือข่ายหลอกลวงกลับถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในสนามรบผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นย่อมส่งแรงสั่นสะเทือนไปไกลกว่าพื้นที่ชายแดน ข่าวที่สองเสียงปืนบนสันเขาการยึดคืนเนินยุทธศาสตร์และการสถาปนาความมั่นคงช่องอ่านม้าอีกหนึ่งสมรภูมิที่ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดคือพื้นที่ช่องอ่านม้าจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งกลายเป็นจุดปะทะสำคัญระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชา โดยเฉพาะบริเวณเนินยุทธศาสตร์หลายแห่งที่มีความได้เปรียบทางภูมิประเทศเหตุการณ์การสู้รบในพื้นที่นี้แม้ภาพและคลิปจะถูกเผยแพร่ออกมาภายหลังแต่รายละเอียดที่ปรากฏสะท้อนถึงความดุเดือดและความต่อเนื่องของปฏิบัติการทางทหารอย่างชัดเจน รายงานระบุว่าเนิน หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งตั้งอยู่ในเขตช่องอานม้าเป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่กองทัพไทยสามารถยึดคืนได้สำเร็จตั้งแต่ช่วงกลางเดือนธันวาคมอย่างไรก็ตามคลิปการปะทะจึงถูกนำมาเผยแพร่ในเวลาต่อมา หลังจากการควบคุมพื้นที่ได้อย่างมั่นคงแล้วภาพจากคลิปดังกล่าวเผยให้เห็นเสียงปืนที่ดังต่อเนื่องเป็นเวลานานแสดงถึงการปะทะกันอย่างใกล้ชิดระหว่างกำลังทั้งสองฝ่ายก่อนที่ฝ่ายไทยจะสามารถยึดพื้นที่คืนได้ในที่สุดหลังจากการยึดคืนเนิน หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กองทัพไทยได้ขยายผลการปฏิบัติการไปยังเนิน ห้าร้อย ซึ่งอยู่ในแนวพื้นที่เดียวกัน การสู้รบในจุดนี้มีลักษณะเป็นการเข้าปะทะเชิงรุกโดยทหารไทยต้องเผชิญกับแรงต้านอย่างหนักจากฝ่ายกัมพูชาเสียงปืนที่ดังสนั่นในคลิปสะท้อนให้เห็นถึงความเข้มข้นของสถานการณ์ก่อนที่ฝ่ายไทยจะสามารถควบคุมพื้นที่ดังกล่าวได้สำเร็จในเวลาต่อมาปฏิบัติการในพื้นที่ช่องอานม้าไม่ได้จำกัดอยู่เพียงกำลังทหารราบเท่านั้นแต่ยังมีการสนับสนุนจากยุทโธปกรณ์สำคัญภาพที่ถูกเผยแพร่แสดงให้เห็นยานเกราะลำเลียงพลรุ่น เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม และรถถังหลัก วี ที สี่ เคลื่อนกำลังเข้าสนับสนุนการรบ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีและป้องกันการประสานงานระหว่างกำลังภาคพื้นดินและยานเกราะทำให้กองทัพไทยสามารถผลักดันฝ่ายตรงข้ามออกจากพื้นที่สำคัญได้อย่างต่อเนื่อง ผลจากปฏิบัติการดังกล่าวทำให้กองทัพไทยสามารถประกาศยึดคืนพื้นที่ช่องอ่านม้าได้อย่างสมบูรณ์ในช่วงเช้าของวันที่ สิบหก เดือนธันวาคมหลังจากนั้นได้เข้าสู่ขั้นตอนการสถาปนาความมั่นคงในพื้นที่ มีการจัดกำลังควบคุมจุดยุทธศาสตร์ ตรวจสอบความปลอดภัย และป้องกันไม่ให้เกิดการรุกล้ำหรือการโจมตีซ้ำจากฝ่ายตรงข้าม หนึ่งในภาพที่สร้างความรู้สึกสะเทือนใจและปลุกขวัญกำลังใจแก่ประชาชน คือภาพทหารไทยร่วมกันเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสาบนพื้นที่ที่ยึดคืนมาได้ แม้ผืนธงจะมีขนาดเล็กเมื่อเทียบกับพื้นที่โดยรอบ แต่ภาพดังกล่าวถูกตีความว่าเป็นสัญลักษณ์ของอธิปไตยและศักดิ์ศรีของแผ่นดินไทย ซึ่งไม่อาจวัดได้จากขนาดของสัญลักษณ์ทางกายภาพ ท่ามกลางความสำเร็จในการยึดคืนพื้นที่ ยังมีภาพอีกด้านหนึ่งของสนามรบที่ถูกเผยแพร่ออกมา คือภาพจากกล้องติดตัวทหาร ซึ่งบันทึกช่วงเวลาหลังการปะทะ เมื่อทหารเพิ่งกลับมาพักในฐานได้ เพียงช่วงสั้นๆ ก่อนจะต้องรีบออกไปปฏิบัติหน้าที่อีกครั้ง เสียงหายใจที่ถี่และหนัก สะท้อนถึงความอ่อนล้าจากการเคลื่อนกำลังและการสู้รบอย่างต่อเนื่อง แต่ในขณะเดียวกันก็แสดงให้เห็นถึงความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจเพื่อรักษาพื้นที่ที่ได้มา นอกจากการสู้รบทางทหารแล้ว ในพื้นที่ช่องอานม้ายังเกิดเหตุการณ์ที่กลายเป็นประเด็นถกเถียงในวงกว้าง เมื่อทหารช่างของไทยได้ดำเนินการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง และรูปปั้นที่ฝ่ายกัมพูชานำมาก่อสร้างไว้ในพื้นที่ ซึ่งฝ่ายไทยยืนยันว่าเป็นดินแดนของไทย การดำเนินการดังกล่าวถูกมองว่าเป็นการลบสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับการอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ เหตุการณ์การรื้อถอนดังกล่าวถูกนำไปเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ และได้รับการแชร์ต่อในฝั่งกัมพูชา ส่งผลให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ และความไม่พอใจจากประชาชนบางส่วนของกัมพูชา โดยมีการกล่าวหาไทยในลักษณะว่าละเมิดอธิปไตย อย่างไรก็ตาม ฝ่ายไทยชี้แจงว่าสิ่งปลูกสร้างเหล่านั้นถูกสร้างขึ้นในพื้นที่ของไทย และการดำเนินการเป็นไปเพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศ จากภาพรวมของเหตุการณ์ทั้งหมดในพื้นที่ช่องอานม้า จะเห็นได้ว่าสมรภูมิแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่ของการปะทะทางกำลังเท่านั้น แต่ยังเป็นสนามของสัญลักษณ์อารมณ์ และการสื่อสารต่อสาธารณชน การเผยแพร่ภาพการรบ การยึดคืนพื้นที่ และการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง ล้วนมีผลต่อการรับรู้ของประชาชนทั้งสองฝั่งชายแดน สถานการณ์ในพื้นที่ดังกล่าวยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิด แม้ฝ่ายไทยจะประกาศควบคุมพื้นที่ได้แล้ว แต่การสถาปนาความมั่นคงอย่างยั่งยืน ยังต้องอาศัยการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งกลับมาปะทุขึ้นอีกครั้ง เมื่อพิจารณาภาพรวมของเหตุการณ์ทั้งสองพื้นที่ จะเห็นได้ว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในระยะนี้ ไม่ได้เป็นเพียงการปะทะแบบฉับพลัน หรือเหตุการณ์เฉพาะจุด หากแต่เป็นการเคลื่อนไหวที่มีรูปแบบมีลำดับขั้น และสะท้อนแนวคิดทางยุทธศาสตร์ที่แตกต่างกันในแต่ละสมรภูมิอย่างชัดเจน พื้นที่ปอยเปตเป็นตัวอย่างของการปฏิบัติการที่มุ่งทำลายเป้าหมายเชิงโครงสร้าง เป้าหมายในลักษณะนี้ไม่ใช่พื้นที่เปิดหรือภูมิประเทศสูงต่ำ แต่เป็นอาคารที่ถูกระบุว่ามีบทบาทสำคัญต่อการโจมตีฝ่ายไทย ทั้งในฐานะจุดซุ่มยิงและศูนย์กลางการสนับสนุนทางทหาร การตัดสินใจโจมตีอาคารจึงสะท้อนความพยายาม ตัดขีดความสามารถของฝ่ายตรงข้ามในเชิงระบบ มากกว่าการเข้าปะทะกับกำลังพลโดยตรง การเลือกเป้าหมายในลักษณะดังกล่าวยังชี้ให้เห็นว่าฝ่ายไทยให้ความสำคัญกับการพิสูจน์ทราบข้อมูลก่อนการปฏิบัติการ ไม่ว่าจะเป็นการยืนยันว่ามีการใช้อาคารเป็นฐานยิง การติดตั้งระบบต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ หรือความเชื่อมโยงกับเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ การโจมตีที่เกิดขึ้นจึงถูกอธิบายว่าเป็นการตอบโต้เพื่อป้องกันตนเอง และลดความเสี่ยงจากการถูกโจมตีซ้ำในอนาคต ในทางตรงกันข้าม สมรภูมิช่องอานม้า เป็นภาพของการสู้รบเชิงภูมิประเทศอย่างแท้จริง การยึดคืนเนินยุทธศาสตร์ เช่น เนิน หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และเนิน ห้าร้อย มีความหมายมากกว่าการครอบครองพื้นที่บนแผนที่ เพราะพื้นที่สูงเหล่านี้เปิดโอกาสให้สามารถสังเกตการณ์ควบคุมเส้นทางเคลื่อนกำลัง และสร้างความได้เปรียบเชิงป้องกัน หากฝ่ายใดครอบครองจุดสูง ก็ย่อมมีโอกาสกำหนดจังหวะและทิศทางของการปะทะได้มากกว่า การเคลื่อนกำลังในพื้นที่ช่องอานม้า จึงเป็นลักษณะของการรุกคืบอย่างเป็นขั้นตอน จากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่ง โดยมีการสนับสนุนจากยานเกราะและรถถัง การประสานงานเช่นนี้ สะท้อนถึงความตั้งใจในการยึดพื้นที่คืนอย่างถาวร ไม่ใช่เพียงการผลักดันฝ่ายตรงข้ามออกไปชั่วคราว เมื่อมองทั้งสองพื้นที่ร่วมกัน จะเห็นความแตกต่างของวัตถุประสงค์เชิงยุทธศาสตร์อย่างชัดเจน ปอยเปตเป็นการตัดกำลังและตัดฐานสนับสนุน ขณะที่ช่องอานม้าเป็นการสร้างแนวป้องกันและการควบคุมพื้นที่ชายแดนในระยะยาว สองแนวทางนี้เสริมกันและสะท้อนถึงการจัดลำดับความสำคัญของฝ่ายไทยในการรับมือกับสถานการณ์ที่ซับซ้อน อย่างไรก็ตามความซับซ้อนดังกล่าวไม่ได้จำกัดอยู่เพียงมิติทางทหาร เพราะทั้งสองสมรภูมิต่างตั้งอยู่ใกล้ หรือทับซ้อนกับพื้นที่พลเรือน การปฏิบัติการใดๆ จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะส่งผลต่อชีวิตประจำวันของประชาชน และนี่คือจุดเริ่มต้นของคำถามที่ลึกกว่ายุทธศาสตร์ทางทหาร นั่นคือผลกระทบต่อพลเรือน และกรอบกติกาสากลที่ทุกฝ่ายอ้างถึง นอกเหนือจากมิติทางยุทธศาสตร์ เหตุการณ์ตามแนวชายแดนยังสะท้อนผลกระทบต่อพลเรือนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พื้นที่ปะทะหลายจุดตั้งอยู่ใกล้ชุมชน การเคลื่อนย้ายอาวุธ และการใช้พื้นที่หมู่บ้านเป็นที่ตั้งกำลัง ส่งผลให้ประชาชนตกอยู่ท่ามกลางความเสี่ยง โดยไม่อาจเลือกได้ ภาพความเสียหายต่อพื้นที่เกษตรและทรัพย์สินของชาวบ้าน ตอกย้ำว่าความขัดแย้งทางทหารมักทิ้งร่องรอยไว้กับผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการสู้รบโดยตรง ประเด็นนี้นำไปสู่การอ้างอิงกรอบกฎหมายและหลักมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ซึ่งให้ความสำคัญกับการคุ้มครองพลเรือน และการแยกแยะระหว่างเป้าหมายทางทหารกับพื้นที่อยู่อาศัย การกล่าวอ้างว่ามีการใช้อาวุธหนักหรือระบบยิงจากภายในเขตชุมชน ย่อมทำให้พื้นที่เหล่านั้นกลายเป็นจุดเสี่ยงสูง และเปิดช่องให้เกิดการตั้งคำถามในเวทีนานาชาติ ฝ่ายไทยจึงเน้นย้ำการรวบรวมหลักฐาน เพื่อแสดงให้เห็นว่าการปฏิบัติการของตนอยู่ในกรอบการป้องกันตนเอง และมีเป้าหมายจำกัดเฉพาะจุดที่ถูกพิสูจน์ทราบแล้ว อย่างไรก็ตาม ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว กรอบกฎหมายเพียงอย่างเดียว อาจไม่เพียงพอในการกำหนดการรับรู้ของสาธารณชน ภาพ คลิป และคำบรรยายที่ถูกเผยแพร่ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความเข้าใจหรือความเข้าใจคลาดเคลื่อน เหตุการณ์ที่ปอยเปตและช่องอานม้าแสดงให้เห็นว่าการสื่อสารสามารถขยายผลของการปะทะจากพื้นที่จำกัด ไปสู่การรับรู้ในระดับภูมิภาคได้ในเวลาอันสั้น สนามการสื่อสารจึงกลายเป็นอีกแนวรบหนึ่ง ภาพการโจมตีอาคาร ภาพทหารเคลื่อนกำลัง และภาพการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง ถูกตีความแตกต่างกันไปตามมุมมองของผู้รับสารในบางกรณี ภาพเหล่านี้ถูกนำมาใช้เพื่อยืนยันความชอบธรรมของการปฏิบัติการ ขณะที่อีกฝ่ายกลับใช้ภาพเดียวกัน เพื่อกล่าวหาและปลุกเร้าอารมณ์ของสังคมตนเอง ความท้าทายสำคัญ จึงอยู่ที่การนำเสนอข้อมูลอย่างรอบด้าน และความสามารถของผู้รับสารในการแยกแยะระหว่างข้อเท็จจริง กับการสื่อสารที่ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ เมื่อมองไปข้างหน้า ความยั่งยืนของความมั่นคงตามแนวชายแดน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการควบคุมพื้นที่ทางทหารเพียงอย่างเดียว แต่ยังขึ้นอยู่กับการลดผลกระทบต่อพลเรือน การเคารพกติกาสากล และการจัดการการสื่อสารอย่างมีความรับผิดชอบ หากขาดองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่ง ความขัดแย้งย่อมมีโอกาสถูกขยายผล และยืดเยื้อเกินกว่าที่สนามรบจะควบคุมได้ หลังจากกระแสข่าวการปะทะและภาพการรบที่ถาโถมเข้ามาอย่างต่อเนื่อง สิ่งหนึ่งที่เริ่มเกิดขึ้นในสังคมคือความอ่อนล้าทางอารมณ์ของผู้รับสาร เสียงปืน ภาพความเสียหายและถ้อยคำที่ตึงเครียดทำให้ผู้ชมจำนวนไม่น้อย เริ่มตั้งคำถามว่า สถานการณ์ทั้งหมดกำลังมุ่งหน้าไปทางใด และจุดสิ้นสุดอยู่ตรงไหน การหยุดมองภาพรวมในช่วงเวลานี้จึงเป็นเหมือนการพักหายใจ ก่อนจะก้าวเข้าสู่บทสรุปของเรื่องราว ความไม่แน่นอนคือองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้สถานการณ์ชายแดนครั้งนี้ แตกต่างจากเหตุปะทะในอดีต แม้จะมีการประกาศควบคุมพื้นที่ หรือการยึดคืนจุดยุทธศาสตร์ได้แล้ว แต่ยังไม่มีสัญญาณชัดเจนว่าความตึงเครียดจะคลี่คลายลงในระยะเวลาอันใกล้ เส้นแบ่งระหว่างการป้องกันตนเอง กับการยกระดับความขัดแย้งยังคงเปราะบาง และสามารถเปลี่ยนทิศทางได้จากเหตุการณ์เพียงเล็กน้อย ในอีกด้านหนึ่งสังคมกำลังรอคำตอบมากกว่าภาพการรบคำตอบที่ว่าผลลัพธ์ของการปฏิบัติการเหล่านี้จะนำไปสู่อะไร จะเป็นการยับยั้งไม่ให้เกิดการโจมตีซ้ำหรือจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของแรงกดดันทางการเมืองและการทูตที่รุนแรงขึ้น การรอคอยนี้ทำให้บรรยากาศของข่าวเปลี่ยนจากความตื่นตระหนกไปสู่ความเงียบที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง สำหรับประชาชนในพื้นที่ชายแดน ความรู้สึกไม่ได้มีเพียงความหวาดกลัว แต่ยังปะปนด้วยความหวังว่าจะได้กลับไปใช้ชีวิตตามปกติ การอพยพ การเฝ้าระวัง และการใช้ชีวิตท่ามกลางเสียงเตือนภัยทำให้คำว่าความมั่นคงมีความหมายที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น ไม่ใช่เพียงคำในแถลงการของรัฐ แต่คือความปลอดภัยของบ้าน ครอบครัว และอนาคตของชุมชน ในระดับสังคมวงกว้าง ผู้ชมข่าวจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามกับบทบาทของข้อมูลข่าวสาร ว่าควรรับฟังอย่างไร จึงจะไม่ถูกพาไปด้วยอารมณ์เพียงด้านเดียว การเว้นจังหวะเพื่อทบทวนข้อเท็จจริง และรอการยืนยันจากหลายแหล่ง กลายเป็นทักษะสำคัญในช่วงเวลาที่ข่าวสารเคลื่อนไหวรวดเร็วเช่นนี้ ทั้งหมดนี้คือช่วงเปลี่ยนผ่านของอารมณ์ จากความตึงเครียดสู่ความนิ่งเงียบ ก่อนบทสรุปเป็นช่วงเวลาที่สังคมกำลังรอคำอธิบาย รอท่าที และรอผลลัพธ์ ว่าความพยายามทางทหาร การทูต และการสื่อสาร จะนำพาสถานการณ์ไปสู่ทิศทางใด นี่คือเหตุผลที่ผู้ชมจำนวนมากยังคงจับตาและเลือกที่จะอยู่รับฟังจนถึงตอนจบของเรื่องราวนี้ เมื่อพิจารณาเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ในช่วงเวลานี้ ภาพที่ปรากฏชัดไม่ใช่เพียงเรื่องของชัยชนะหรือความสูญเสียในเชิงการทหาร หากแต่เป็นภาพของความเปราะบางที่ยังคงปกคลุมพื้นที่ชายแดนและสังคมโดยรวม ปฏิบัติการที่ปอยเปตและการสู้รบในพื้นที่ช่องอานม้า แสดงให้เห็นถึงความพยายามของฝ่ายไทยในการปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชน ท่ามกลางบริบทที่ซับซ้อนทางด้านความมั่นคง อาชญากรรมข้ามชาติ และแรงกดดันทางการเมืองระหว่างประเทศ การโจมตีเป้าหมายเชิงโครงสร้างในฝั่งปอยเปตสะท้อนแนวคิดในการตัดขีดความสามารถของฝ่ายตรงข้าม และลดความเสี่ยงจากการถูกโจมตีซ้ำ ในขณะที่การยึดคืนพื้นที่สูงในเขตช่องอานม้า เป็นการสร้างหลักประกันเชิงภูมิประเทศ และการป้องกันระยะยาว ทั้งสองแนวทางนี้แตกต่างกันในรูปแบบ แต่เชื่อมโยงกันด้วยเป้าหมายเดียว คือการรักษาความมั่นคงของประเทศ และความปลอดภัยของประชาชนตามแนวชายแดน อย่างไรก็ตามสิ่งที่ตามมาพร้อมกับปฏิบัติการเหล่านี้ คือผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนในพื้นที่ ชุมชนที่ต้องอพยพ พื้นที่ทำกินที่ได้รับความเสียหาย และความไม่แน่นอนที่แทรกซึมอยู่ในชีวิตประจำวันของประชาชน ภาพเหล่านี้ย้ำเตือนว่าทุกการตัดสินใจในสนามรบ ย่อมมีราคาที่ต้องจ่ายนอกสนามรบเสมอ ในระดับนานาชาติ เหตุการณ์ครั้งนี้กำลังถูกจับตาในฐานะบททดสอบของการเคารพกติกาสากล การคุ้มครองพลเรือนและความรับผิดชอบของรัฐในการใช้กำลัง การนำเสนอหลักฐาน การสื่อสารอย่างรอบคอบ และการใช้ช่องทางการทูต จึงมีความสำคัญไม่แพ้การควบคุมพื้นที่ทางทหาร เพราะภาพลักษณ์และความชอบธรรมในสายตาประชาคมโลก อาจเป็นปัจจัยชี้ขาดทิศทางของสถานการณ์ในระยะยาวสำหรับสังคมไทย บทเรียนสำคัญจากเหตุการณ์นี้ คือการติดตามข่าวสารด้วยสติ การแยกแยะข้อเท็จจริงออกจากอารมณ์ และการตระหนักว่าความขัดแย้งไม่ได้จบลง เพียงในภาพข่าวที่ปรากฏ แต่ยังคงส่งผลต่อความรู้สึก ความคิดและความหวังของผู้คนจำนวนมาก ในช่วงเวลาที่สถานการณ์ยังไม่ถึงบทสรุป สิ่งที่ทุกฝ่ายกำลังรอคอย ไม่ใช่เพียงรายงานความสำเร็จหรือความคืบหน้าในสนามรบ แต่คือสัญญาณของการคลี่คลาย ความชัดเจนในทิศทาง และโอกาสที่จะทำให้พื้นที่ชายแดนกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง บทสรุปของเรื่องราวนี้อาจยังไม่เกิดขึ้นในวันนี้ แต่การติดตามอย่างมีสติและความเข้าใจ คือก้าวแรกของการรอคอยคำตอบนั้นร่วมกัน